สนับสนุนโดยมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ
สวัสดีครับพบกับรายการ Class A นะครับรายการที่จะมาตอบโจทย์ให้กับทุกปัญหาการเรียนของทุกคนในเวลาหนึ่งนาทีครับสำหรับชั่วโมงนี้นะครับพบกับวิชาการตลาดในเรื่องของ Diversification Strategy ครับโอ้โหซึ่งถือได้ว่าเป็นกลยุทธ์นะครับที่บริษัทยักษ์ใหญ่หลาย ๆ บริษัทนั้นเลือกใช้ครับไม่ว่าจะเป็นทั้งบริษัท ซี พี นะครับที่ใช้กลยุทธ์แบบ Diversification Strategy นี้เช่นกันครับแต่ว่ามันมีวิธีใช้ยังไงและมันดียังไงเอาเป็นว่าครับอาจารย์พรชนกครับช่วยมาไขข้อข้องใจนี้ทีเลยครับ
Class A กับอาจารย์พรชนกจากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญค่ะ วันนี้เราอยู่กับวิชาการตลาด โดยหัวข้อคือ Diversification Strategy หลายคนถามอาจารย์มาว่าอาจารย์คะ หนูเบื่อการทำธุรกิจเดิมๆค่ะ และบางคนอาจจะยังบอกว่าอาจารย์คะ หนูอยากได้รายได้ในช่องทางใหม่ๆค่ะ วันนี้อาจารย์จะมาสอนเรื่อง Diversification Strategy ค่ะ Diversification Strategy คือการเจาะลูกค้ากลุ่มใหม่ โดยใช้ผลิตภัณฑ์ประเภทใหม่ๆค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ซี พี ค่ะ ที่เคยขายไก่อยู่อย่างที่เรารู้ๆกัน แต่ปัจจุบัน ซี พี มี True ด้วยค่ะ ซึ่งทำช่องทางเกี่ยวกับการสื่อสาร เห็นไหมล่ะคะ นี่คือตลาดใหม่ๆ ที่บริษัทเหล่านี้คิดขึ้นมาเพื่อหารายได้ใหม่ๆ แต่ข้อควรระวังอย่างหนึ่งนะคะ ด้วยความที่ตลาดนั้นเป็นตลาดที่ใหม่สำหรับเรา เราจึงต้องวิเคราะห์ความเสี่ยงก่อน เพราะเราไม่เคยมีความรู้ทางด้านนั้นมาก่อนค่ะ อย่าลืมวิเคราะห์ก่อนที่จะไปใช้นะคะ
เป็นยังไงกันบ้างเลยครับสำหรับกลยุทธ์แบบ Diversification Strategy นะครับสุดยอดมากๆและผมหวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเอาไปปรับใช้กับธุรกิจของตัวเองได้นะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าการลงทุนนั้นมีความเสี่ยงควรพิจารณาให้ดีก่อนที่จะทำนะครับเอาเป็นว่านะครับชั่วโมงนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์พรชนกมากๆนะครับที่มาตอบโจทย์ให้กับพวกเราชั่วโมงหน้าจะมีอะไรนั้นติดตามชมได้ใน Class A ครับ
สนับสนุนโดยมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ